อย่างที่เรารู้กันดีนะครับ ตอนนี้ก็คือ The Movie Dragon Ball ตอนใหม่ที่โกฮังกับพ่อทูนหัวของเขาเนี่ยเป็นตัวเอกกำลังจะฉายในเดือนนี้แล้วนะฮะผมก็ต้องเขาบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมค่อนข้างที่จะคาดหวังกับภาคนี้พอสมควร เพราะว่าผมเนี่ยอยากจะให้โกฮังเนี่ยเป็นตัวเอกมาตั้งนานแล้วสำหรับ The Movie นะฮะ <laughs> คือไม่ใช่มีอะไรแต่ก็โกคูอย่างเดียวเลย เพราะว่าโกฮังเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวโปรดที่สุดในเรื่องนี้ของผมนะฮะ แต่ก็ไม่ใช่ตัวโปรดที่สุดนะ ตัวโปรดที่สุดของผมก็คือFuture Trunks ขอย้ำนะต้องว่าต้องเป็น Future Trunks เท่านั้นไม่เอา Kid Trunks แล้วก็ไม่เอา GT Trunks ด้วยพวกนั้นไม่เข้าขั้นที่แบบผมจะปลื้มได้นะฮะ ผมชอบคนที่แบบผ่านประสบการณ์ อันหนักหนาสาหัสสากรรจ์จากอนาคต แล้วก็กลายเป็นคนที่ทำอะไรแล้วมีเหตุมีผล อันนี้ผมขอนอกเรื่องนิดนึงก่อนละกัน ถามว่าทำไมผมถึงชอบ Future Trunks ขนาดนั้น นั่นก็เพราะว่าเขาเป็นคนที่ทำงานเบ็ดเสร็จเรียบร้อยและไม่ลีลา ลองคิดภาพนะฮะ หลังจากที่เคลียร์เรื่องเซลล์ไปเสร็จแล้วเนี่ย ตอนที่จอมมารบูมานะฮะ แค่ทรังส์คนเดียวเนี่ยสามารถที่จะจัดการจอมมารบูได้ไม่ให้มันคืนชีพ ก็คือสามารถที่จะชนะบูซาก้าได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องลีลาเท่ากับในไทม์ไลน์หลักนะฮะ เข้าใจใช่ไหมตัวคนเดียวเลย ถึงแม้ว่าจะทำให้ทั้ง ไคโอชินตายห่ารวมถึงคิบิโตะด้วย แต่ก็มันก็ช่วยไม่ได้ก็คือเขาตัวคนเดียวอ่ะเป็นแบบคนที่สู้ได้ตัวคนเดียว จนกระทั่งมาถึงช่วงโกคูแบล็กนะฮะนั่นก็คือมันจำใจต้องย้อนเวลากลับไปขอความช่วยเหลือจากไทม์ไลน์ปัจจุบันจริงๆ ก็เข้าใจอยู่ แต่สุดท้ายนะฮะคนที่แบบว่าคอยแบกหลายครั้งก็ยังเป็นเขาอยู่ดี ใช่ซูเปอร์ไซย่า2ร่าง Rage เนี่ยก็คือโอ้โหเป็นร่างที่โคตรเท่ เพราะว่ามันมีเหมือนกับมีออร่าของร่างบลูอยู่ข้างในนะฮะแต่มันคือจริง ๆ แล้วมันยังไม่ได้เป็นขั้นบลูมันเป็นซูเปอร์ไซย่า2อีกแขนงหนึ่งแค่นั้นเอง แต่พลังเทียบเท่ากับบลูได้เลยนะฮะ นั่นจึงทำให้ผมเนี่ยชอบฟิวเจอร์ทรังส์มาก คือเขาเป็นคนที่เด็ดขาดดีนะฮะ โอเคกลับมาเข้าเรื่องกันต่อ ตั้งแต่ The Movie ของภาคโบลี่นะฮะ เอาจริงๆเนี่ยสิ่งที่ทำให้ผมปลื้มในภาคโบลี่เนี่ยก็ไม่ใช่โกจิต้าหรือไม่ก็ไม่ใช่พลังของโบลี่นะฮะ แต่เป็นเชไล <laughs> คือทุกครั้งที่เชไลปรากฏตัวออกมาเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะฮะกล้องเนี่ยมันมักจะซูมไปยังจุดแปลกๆ แต่ก็ไอจุดแปลกๆเนี่ยมันดันเป็นจุดที่น่ามองนะฮะหลายรอบแล้วถ้าหากใครไม่สังเกตก็ลองกลับไปดูได้ ทุกครั้งที่เชไลผ่านมาเนี่ยก็คือกล้องมันมักจะอยู่ในผิดที่ผิดทางเสมอ <laughs> แต่วันนี้เราไม่ได้มาคุยกันถึงเรื่องเจ้าหล่อนนะฮะแต่ผมก็ต้องบอกว่าเชไลเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มีเสน่ห์มากผมชอบอยู่นะ เอาล่ะกลับมาที่เรื่องของโกฮังกันดีกว่า เราวันนี้เรารู้กันแล้วว่า The Movie กำลังจะมา มารำลึกกันดีไหม เกี่ยวกับ เวรกรรม <laughs> ต้องเรียกเวรกรรมเลยที่ผ่านมาของโกฮังนะฮะซุนโกฮังหรือว่าซงโกฮังนะฮะลูกชายคนโตของตระกูลซงผู้มีนิสัยรักสงบเรียบร้อย แต่ก็เป็นคนขี้แย คือจริงๆแล้วชีวิตของโกฮังเนี่ยหรือว่าน้องข้าวเนี่ยมันควรที่จะราบรื่นนะฮะถ้าไม่ติดที่ว่าเปิดฉากมาตั้งแต่จำความได้เนี่ยก็โดนลุงตัวเองเนี่ยลักพาตัวไปพร้อมขู่ฆ่าไอ้ลุงตัวเองเนี่ยก็ไม่ใช่ใครก็คือลาดิชนั่นแหละฮะทำให้พ่อกับพ่อทูนหัวเนี่ยไปตามช่วย แต่ผลปรากฏว่าพ่อแท้ๆเนี่ยกับลุงดันตายด้วยท่ามาคังโคซัมโปของลุง หรือว่าพ่อทูนหัวแท้ๆของตนเองนะฮะหลังจากนั้นนรกที่แท้จริงเนี่ยมันก็เริ่มตามมาเลย เริ่มจากโดนพ่อทูนหัวที่แสนดีเนี่ยเคี่ยวฝึกแบบเอาตายและเอาตายนะฮะเพื่อรับมือเบจิต้ากับนัปปะที่กำลังจะมาโลกพอไอ้สองหน่อเนี่ยมาถึงโลกก็ต้องจำใจ ยืนดูเพื่อนของพ่อตายต่อหน้าไปทีละคนทีละคนนะฮะจนกระทั่งพ่อทูนหัวเนี่ยก็ตายไปด้วยอีกคนโชคดีที่พ่อแท้ๆที่เพิ่งฟื้นมาเนี่ยมาช่วยได้ทันนะฮะแต่ถึงจะมาช่วยเนี่ยก็ช่วยอะไรไม่ค่อยได้มากเพราะว่าสู้เบจิต้าร่างลิงยักษ์ไม่ได้นะฮะโกฮังเนี่ยก็เลยต้องจำใจต้องเป็นลิงยักษ์เข้าไปช่วยสู้ก็คือช่วยได้เยอะฮะแต่สุดท้ายต้องมานอนป๋าตูดแบบนี้ผมก็อะไรวะ ทำไมต้องโชว์ตูดด้วยเนี่ยมันคือความน่าอับอายของนักรบนะแม้จะชนะเบจิต้าไปได้นะฮะแต่ตอนที่คูริลินกำลังจะปิดฉากด้วยดาบของยาจิโรเบ้เนี่ยคุณพ่อผู้แสนดีกลับบอกว่าปล่อยมันไปเถอะ คำเดียวสั้นๆฮะเวนคือมันฆ่าเพื่อนเราจนเกือบหมดและปล่อยให้มันหนีไปได้เนี่ยนะใช่ครับหลังจากที่เบจิต้าหนีไปได้ ก็คือพอพ่อทุนหัวตายไป Dragon Ball ในโลกมันใช้ไม่ได้ นะฮะ แต่ยังโชคดีที่มิสเตอร์โปโป้เนี่ยมาแนะนำว่ามันยังมียานที่พระเจ้าเคยนั่งมาโลกอยู่นะมันจึงทำให้โกฮังคุริลินและบลูมาเนี่ยสามารถใช้มันเดินทางไปดาวนาเมกเพื่อที่จะใช้ Dragon Ball ของที่นั่นชุบชีวิตทุกคนที่ตายไปในศึกเบจิต้ากลับมาได้นะฮะแต่ความซวยก็ยังตามราวีไม่เลิกเนื่องจากว่าถ้าหากว่าไปไวกว่านี้สักหน่อยก็คงจะดีอ่ะแต่ดันไปช้าพอไปถึงปุ๊บเนี่ยก็เจอพวกกองกำลังฟรีเซอร์เนี่ยมันกำลังตามหา Dragon Ball อยู่เช่นกันนะยังไม่วายไอ้เบจิต้าที่ปล่อยไปเนี่ยมันก็มาร่วมแจมด้วยทำให้ทุกอย่างยากขึ้นไปอีกโกฮังเนี่ยคือบอกโอ้พ่อตูนี่ทิ้งขี้ไม่ให้ตูอีกแล้วหลังจากผู้เฒ่าสูงสุดปลุกพลังให้เสร็จนะฮะก็นึกว่าจะเทพที่ไหนได้โดนลีคุมเนี่ยเตะคอหักแบบชักเล่นชักงอนะโชคดีที่พ่อสุด love เนี่ยมาช่วยเขาได้ทันป้อนถั่วเซียนให้ก็เลยรอดไปหลังจากเคลียร์พวกกองทัพพิเศษกีนิวได้แล้วนะฮะก็ต้องรอเดนเด้แล้วก็มาแอบขอพรลับหลังเบจิต้าด้วยแต่ก็ดันขอช้าไปผู้เฒ่าสูงสุดดันตายซะก่อนขอได้ข้อเดียวนั่นก็คือชุบชีวิตพ่อทูนหัวกลับขึ้นมาซึ่งนั่นก็คือพิโกโลนะฮะแต่ combo มันยังไม่จบ combo ความซวยนั่นก็เพราะว่า ฟรีเซอร์มันก็มาถึงพอดีเช่นกันจึงต้องจำเป็นต้องรับส้นเท้าของฟรีเซอร์อยู่นานพอสมควรโชคดีที่พ่อทูนหัวรีบ dash มาช่วยแต่ไกลนะฮะแถมรวมร่างกับเนลและพลังยิ่ง up นะเหมือนจะชนะนะฮะแต่ไม่ชนะเพราะว่าพ่อทูนหัวเนี่ยเจอฟรีเซอร์ร่าง3เนี่ยชี้นิ้วเนี่ยจนรูพรุนทั่วร่างเลยไม่รอช้านะฮะโกฮังรีบใช้มาเซนโกเข้าไปช่วยแบบสุดแรงพอจะสกัดการทำร้ายของฟรีเซอร์ได้บ้างแต่ฟรีเซอร์ก็ไม่รอช้ารีบเปลี่ยนเป็นร่างสุดท้ายนะฮะเบจิต้าที่ขี้ตู่ว่าเฮ้ยฉันน่ะเป็นซุปเปอร์ไซย่าได้แล้วนะก็ได้โชว์กากฮะโดนฟรีเซอร์กระทืบโชว์โกฮังก็ได้แต่จำใจยืนดูเบจิต้าโดนกระทืบเอากระทืบเอาแต่ทันใดนั้นนะฮะพ่อแท้ๆที่กำลังแช่ออนเซ็นมันๆก็ออกมาช่วยสักทีหลังจากบิวอารมณ์โกรธอยู่ประมาณหลายนาทีด้วยการตายของคูริลินนะฮะโกคูก็ได้กลายเป็นซูเปอร์ไซย่าแล้วก็เข้าปะทะกับฟรีเซอร์จนดาวระเบิดโกฮังที่กลับไปโลกก่อนนะก็ยังไม่พ้นความซวยเนื่องจากว่าฟรีเซอร์มันยังไม่ตายด้วยความใจดีของพ่อแท้ๆอีกแล้วทิ้งขี้ไว้ให้เช็ดนะฮะ ไว้ชีวิตใครเนี่ยมันตามมาสร้างปัญหาตลอด หลังจากที่พ่อกลับมาช่วยนะฮะแบบฉิวเฉียด เพราะว่ากว่าจะมาช่วยเนี่ยก็ปาไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงได้ หลังจากเคลียร์เรื่องฟรีเซอร์เสร็จ พ่อก็ได้มาตายด้วยโรคหัวใจในเวลาต่อมา แทนที่แบบจะตายเฉยๆฮะความซวยมันก็ดันผุดขึ้นมาอีก เนื่องจากว่า Android แฝดนรกหมายเลข 17 18 เนี่ยมันโผล่มาจากไหนไม่รู้ แล้วก็ฆ่าทุกคนจนเกลี้ยง เหลือตูคนเดียวเลยทีนี้ <laughs> โกฮังเป็นคนเดียวที่รอดไปได้ฮะ ด้วยจิตใจอันแรงกล้านะฮะ โกฮังเนี่ยที่เป็นนักรบคนสุดท้ายที่เหลืออยู่เนี่ยจึงได้สอนวิชาการต่อสู้ให้กับทรังสึนะฮะ แต่ก่อนทรังสึจะวิชาบรรลุด้วยดี โกฮังก็ดันชิงตายไปซะก่อน เนื่องจากว่าไปโชว์เดี่ยวฮะ บอกเดี๋ยวดูดูเป็นตัวอย่างนะ สุดท้ายโดนหมายเลข 17 18 ลุมกระถึงตายไป เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก โชคดีที่ยังมี Time Machine ทรังสึของเราเนี่ยก็รีบนั่ง Time Machine เนี่ยไปเตือนเหตุการณ์ทั้งหมดที่กำลังจะเกิดขึ้นบอกว่าอย่าห้าวและเอายารักษาโรคหัวใจเนี่ยไปให้พ่อที่แสนดีเนี่ยรับประทานด้วยนะ เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดี เนื่องจากว่าการมาของทรังสึเนี่ยได้เปลี่ยนประวัติศาสตร์ทั้งหมด แทนที่มันจะมีค่าหมายเลข 17 18 ที่โผล่มา หมายเลข 19 20 16 ก็โผล่มาจากไหนไม่รู้นะฮะท้ายสุดไอ้ระยำหำยาวเนี่ยก็โผล่มานั่นก็คือเซลล์นะฮะอ้อก่อนที่ทุกคนจะเข้าใจผิดที่เห็นว่ามันเป็นหางเนี่ยจริง ๆ มันไม่ใช่ มันเป็นหำฮะ ผมไม่ได้พูดเล่นนะ หลังจากดูเฮนไตหรือว่าดูพวกเขาเรียกว่ายังไงดีล่ะ โดจินมาเยอะ ผมเริ่มเปลี่ยนความคิดที่ว่า นั่นคือหางของเซลล์ ไปตั้งนานแล้ว จริง ๆ แล้วนั่นคือหำของเซลล์ เซลล์ใช้หำเพื่อกินคนอื่นนะฮะ หลังจากโดนพ่อของตัวเองซัดสน่วมคาห้องกาลเวลานะ อยู่เป็นปีเลย เจ้าตัวเนี่ยก็นึกได้ว่า ตูมาเป็นคู่ซ้อมให้ขนาดนี้ตูคงไม่ได้ไปสู้กับเซลล์เองหรอกมั้ง แต่ไม่ครับ พอหลังจากพ่อสู้เสร็จไปสักระยะบอกโกฮัง ถึงคิวของลูกแล้วนะ เป็นความหวังของหมู่บ้านรีบออกมาโชว์เทพได้แล้ว เอ้า แล้วไอ้ที่ฝึกไปทั้งหมดนั่น ไม่ใช่เพราะว่าให้โกคูเก่งขึ้นหรอกเหรอวะ ไม่ใช่ครับ ความเป็นจริงแล้วโกฮังน่าจะต้องไปต่อสู้กับเซลล์นั่นแหละ แต่ก็โชคดีนะฮะ ที่แบบว่าตัวเองเก่งพอสมควรไม่โดนเซลล์ซัดตายไปซะก่อน แต่ก็โดนเป็นชุดอยู่ดี ในขณะที่พ่อแท้ๆของตัวเองเนี่ยเอาแต่กอดอกยืนยิ้มทำบ้าอะไรก็ไม่รู้ลูกตัวเองจะตายอยู่แล้ว จนแบบพ่อทูลหัวเนี่ยแบบหัวใจแทบจะสลายฮะมึงส่งลูกแท้ๆตัวเองไปให้มันยำเล่นทำไม เกือบจะออกไปช่วยอยู่แล้วนะโชคดีที่เซลล์แบบว่าเลิกแผนละ อยากจะทำให้โกฮังฟิวขาด แต่รู้สึกเหมือนว่าถ้ายำแต่โกฮังเนี่ยฟิวมันไม่ขาดง่ายๆ ก็เลยสร้างเซลล์จูเนียร์ไปกระทืบทุกคนที่ยืนรออยู่บนหน้าผานะฮะอย่างทรมานแสนสาหัส แล้วก็โชคดีมากที่มิสเตอร์ซาตานเนี่ยรีบโยนหมายเลข 16 เข้าไปให้มันเหยียบเล่น แล้วก็ฟิวขาดจริงๆ แล้วก็แบบได้โอกาสโชว์เทพเป็นซูเปอร์ไซย่า2แล้วก็ปราบเซลล์จบนะฮะแค่นั้นเลย ก็อย่างน้อยๆก็ได้บทดีนะฮะ <laughs> อย่างน้อยก็ได้บทดีอยู่ แต่ประเด็นก็คือเรื่องราวมันควรจะจบดีๆแล้วแหละ มันก็จะจบดีๆแล้วถ้าไม่ใช่เพราะว่ามันต่อภาคจอมมารบูนะฮะอาจารย์โทริยาม่าเนี่ยคือแบบว่ายังไม่ลดละเลิกในการทรมานโกฮังต่อไปเรื่อยๆนะเอามาแกงต่อในภาคบูเปิดมาเลยตอนแรกนะฮะวางบทเหมือนจะดูดีว่าภาคนี้โกฮังนี่แหละคือตัวเอกนะสัญญาไว้แล้ว พอแบบบูโผล่มาไม่ถึง10วิฮะปลิวเกือบตาย แล้วก็พ่อตัวเองที่เหมือนว่าจะสู้ลูกไม่ได้แล้วนี่โชว์เหนือซุป3ฮะสู้กับบูอย่างสูสีแล้วก็ถ้าหากเอาจริงเนี่ยโกคูเคยบอกไว้ว่าสามารถปราบบูได้เลยตั้งแต่ตอนนั้นนะฮะบูอ้วนน่ะแต่บอกว่ามีนิสัยชอบทิ้งขี้ไว้ให้คนอื่นตามเช็ดนะฮะก็เหมือนกับตอนที่แล้วมาแล้วแหละให้ลูกๆจัดการดีกว่าหลังจากทำดาบแซดหักนะฮะก็ดันทะลึ่งไปฟันแร่คัตชิ่งที่แข็งที่สุดในโลกจนแหกเองนะแต่ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมากที่ทำแบบนั้นไคโอชิน15รุ่นก่อนก็โผล่มาจากดาบนะฮะแล้วก็ buff พลังให้แต่ความซวยก็ยังไม่หยุดเพราะว่าวิธีการ buff พลังเนี่ยมันเป็นพิธีกรรมที่ต้องทั้งยืนแล้วก็นั่งนิ่งๆทั้งวันนะฮะ กว่าจะได้พลังมาเนี่ยตูต้องมานั่งเบื่อนอนเบื่ออยู่ตั้งนานนะ <laughs> แต่ว่าพอได้พลังมาเนี่ยก็คิดว่าบทตูมาละได้เวลาไปกระทืบบูสักที ไปด้วยร่าง ultimate โกฮังฮะดันชี้หน้าตัวเองคือจะชี้ทำไมนั่นมันคือท่าแบบสั่งตายตัวเองเลยยังจำที่ซูเปอร์เบจิต้าชี้ตัวเองได้ใช่ไหมฮะหลังจากชี้เสร็จปุ๊บนี่คือแพ้เซลเลยอันนี้ก็ชี้ตัวเองเหมือนกันก็แพ้บูสิครับโอ้ ลงทุนนั่งโง่ๆมาทั้งวันสุดท้ายมาให้บูกระทืบไม่เกรงใจตัวเลยพ่อบอกอุ้ยเห็นท่าไม่ดีลูกจะแพ้รีบว้าไปพร้อมโปตาล่าแล้วเสือกโยนแรงไปอีกโปตาล่าโกฮังรับไม่ทันแล้วก็โดนบูดูดกลืนไปเอาแล้วบทตัวล่ะ เอาอาจารย์โทริยาม่าบทผมล่ะหมดแล้วหมดแล้วพอแล้วพอแล้วบทเองมีแค่นี้แหละสุดท้ายโกคูกับเบจิต้าต้องอุตส่าห์ลำบากลำบนเนี่ยไปช่วยในตัวบูออกมากำลังนอนสบายๆพ่อแท้ๆก็ปล่อยตายคาโลกเอ้า อยู่ด้วยกันมาตั้งหลายสิบปีไปช่วยคนแปลกหน้าหัวหยองกับหมาตัวหนึ่งคือปล่อยลูกกับลูกเพื่อนตายเบจิต้าตอนนั้นคือหน้าเหวอเลยทำไมไม่ไปช่วยโกฮังกับพวกโกเทนกับทรังส์ คือเดนเด้ยังพอเข้าใจได้ฮะแต่ว่าต่อให้ไม่ช่วยเดนเด้เนี่ยเราก็สามารถใช้ Dragon Ball ของทางฝั่งดาวนาเมกได้ใช่ไหมมันก็ยังพอจะกู้อะไรได้อีกอ่ะแต่ถ้าหากไปช่วยผู้โกฮังเนี่ยเรื่องมันจะจบไวมากเลยนะฮะ พ่อแท้ๆครับผมบอกเลยว่าช็อตนั้นเป็นช็อตที่ผมขำกากมากไม่ว่าจะมองย้อนกลับไปกี่ทีมันต้องขำกากอยู่แล้วนะฮะ ช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันในห้องกาลเวลามาแล้วปล่อยให้กระทืบเนี่ยไม่มีความหมายเลยนะฮะ แม้ว่าจะโดนชุบกลับมาก็จริงแต่บทมีแค่นี้จริงๆชูมือขึ้นฟ้าส่งพลังไปให้แล้วก็พอได้บทหล่อๆชนะจอมมารบูเป็นคน last shot ในบทนี้สุดท้ายบูซาก้าที่เหมือนว่าจะสร้างมาเพื่อโกฮังไม่ใช่ฮะก็สุดท้ายเพื่อโกคูอยู่ดี <laughs> แถมยังแบบ <laughs> ยังตายด้วยอ่ะยังตายด้วยตูจะอัพพลังมาเพื่ออะไรโกฮังคงคิดในใจว่าโอเคความอนาถาของเราเนี่ยมันคงจบแล้วสินะ ไม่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 ตำนานความอนาถเนี่ยมันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นฮะผ่านไปราวๆ20 ปีการมาภาคของภาคซูเปอร์เนี่ยฝันร้ายของโกฮังก็คือภาคต่อเลยภาคการคืนชีพของเจฟรีสเนี่ย <laughs> โดนกระทืบนะเละเทะตุ้มเป๊ะเพราะไม่ได้ฝึกทำได้แค่เปล่งพลังให้พ่อมาช่วยคือบทมันมีแค่นี้จริงๆและพ่อเนี่ยไม่รู้ไปย้อมผมสีอะไรมาสีฟ้าสดใสเลยแต่เก่งโคตรๆบทตูเนี่ยคงจะไม่มีอีกต่อไปละ ร่าง ultimate เนี่ยก็คงไม่ได้โชว์ละมั้งวันนี้ไม่ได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 ้มันจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้ฮะพ่อทูนหัวเนี่ยทนเห็นความอนาถาของโกฮังต่อไปไม่ได้เรียกมาฝึกเลยเรียกพลังร่าง ultimate กลับมาได้บทศึกประลองจักรวาลเนี่ย ลูกของเราเนี่ยจะต้องมีบทแล้วแต่ไม่ครับบทก็ มันมีแค่นี้จริงๆนอกจากแบบไปกับพ่อทูนหัวแล้วก็วิ่งปล่อยแสงกำจัดชาวนาเมกจากจักรวาลอื่นแล้วก็กำจัดดิสโปได้ มันมีแค่นั้นจริงๆ บทของฟรีเซอร์กับหมายเลข17เนี่ยยังจะเด่นกว่ามากเลยนะฮะจนผมรู้สึกว่าเอาโกฮังมาทำไมถ้าหากจะเอาโกฮังมาแค่นี้เอาหยำฉามาจะดีกว่าไหม นายจะกลับมาทำไมถ้าบทสู้หมายเลข17ที่หายตัวไปตั้งนานไม่ได้อะโอ้โหแล้วมาภาคโมโรก็โดนอีกแล้ว โดนทั้งพ่อทูนหัวแล้วก็ตัวเองเลยหวังว่า The Movie อันนี้เนี่ยเขาจะไม่เอาโกฮังมายำจนเกินไปนะแบบช่วงสุดท้ายอ่ะอาจจะมีพลิกล็อกแบบโกคูมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบโกฮังกับพิโกโลไม่ไหวโกคูมานี้ก็ไม่เอานะฮะก็จะประมาณนั้นแหละที่ผมอยากจะคุยกับทุกคนในวันนี้ <laughs> คือแบบมองย้อนกลับไปแล้วโกฮังเนี่ยโดนแย่งบทหนักมากหวังว่า The Movie ภาคนี้จะเป็นตัวกู้ชื่อเสียงเหมือนกับตอนในภาคเซลกลับมาได้อยากจะให้ความอหังการของโกฮังซูเปอร์ไซย่า2มันกลับมาอีกนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในโรงภาพยนตร์สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีครับ